สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea คลิปนี้นำเสนอวิธีทำอาหารเกาหลีนะคะ วันนี้เราจะมาอ่อมแกงอ่อมปลาทูน่าคล้ายๆปลาทูน่าแต่ภาษาเกาหลีเรียกว่าโคโทงอโชริมค่ะ ก็เป็นปลาทูสดนะคะ ที่เขาหั่นมาให้เรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะทำอ่อมแบบน้ำน้อยๆนะคะ ไม่ไม่ใส่น้ำเยอะค่ะ ที่เหลือเราก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ทานต่อไปค่ะสำหรับเครื่องปรุงก็มีดังต่อไปนี้นะคะ มีน้ำปลาหรือแอกจอดค่ะ จินคันจัง พริกป่น น้ำเชื่อม มาซุน มาซุนนี้ใส่เพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ งาป่น พริกไทย ทาชิตะนะคะ ใส่ทุกอย่างรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นเราก็จะนำมาผสมมาราดใส่กับปลาที่เราเตรียมไว้นะคะ สำหรับผักก็มี ถ้ามีหัวบูกก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะทำให้ออกรสหวานค่ะ แต่วันนี้ไม่มีเราก็ใส่หอมหัวใหญ่แทนค่ะ แล้วก็ต้นหอม ถ้ามีกระเทียมก็ใส่กระเทียมลงไปด้วยนะคะ ถ้าทำตามสูตรนี้อร่อยแน่นอนค่ะ เพราะว่าการอ่อมปลานี้เขาจะเน้นออกเค็มหน่อยนะคะ เค็ม คือให้มีรสชาติเค็มไว้ก่อนนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ เค็มมันค่ะ ถ้าต้องการเผ็ดก็เติมพริกป่นลงไปได้ ถ้ามีพริกสดก็ซอยลงไปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ทำตามที่เรามีเท่าที่มีอยู่ค่ะ ใส่หอมใหญ่ก็ทำให้เกิดมีรสหวานหน่อยนะคะ ก็อร่อยค่ะ หอมใหญ่นี้เราปลูกเองนะคะ ถอนมาสดๆเลยค่ะ ก็สามารถทานดิบก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะคะ แล้วก็ซอยต้นหอมลงไปด้วยนะคะ แทนผักค่ะ การทำอาหารเกาหลีนี้ก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเรามีเครื่อง เอ่อ เครื่องปรุงครบก็สามารถทำได้เลยนะคะปลาโคโทงอนี่มีหลายราคานะคะ ถ้าราคาถูกก็จะเวลาทำอาหารมันจะมีกลิ่นคาวมากเลยนะคะ อันนี้ราคาค่อนข้างแพงหน่อยก็เวลาทำอาหารกลิ่นก็จะไม่มีค่ะ จากนั้นเราก็นำเอาเครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะ ราดลงไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปประมาณครึ่งแก้วนะคะ เราจะไม่เติมเยอะค่ะ เพราะว่าเป็นแกงอ่อมนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ ค่ะ จะเห็นว่าในการทำอาหารเกาหลีนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆท่านไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนะคะ และก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยชมคลิปแบบไม่ข้ามโฆษณาก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ